กลับมาหาฉันแล้ว
มัสยา พี่ขอโทษ พี่มันผู้ชายเห็นแก่ตัว พี่ขอโทษที่พี่ไม่ได้มาเผชิญชีวิตกับเจ้า เจ้าต้องอยู่อย่างลำบาก เลี้ยงลูกของเรา แต่พี่หาได้สนใจ มัสยา พี่ขอโทษนะมัสยา
ไม่ พี่อย่าทำแบบนี้ ฉันไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดพี่เลยพี่มังสิงชัย ฉันแค่อยากพาลูก มาพบกับพ่อผู้บังเกิดเกล้า
พี่ผิดไปแล้วจริงๆมัสยา ให้โอกาสพี่เถอะนะ
สุยา
หลังจากนี้ พี่จะไม่ให้เจ้าเจอเรื่องร้ายๆอีก
คุณสินชัย
ถ้าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเรา เราอย่าอยู่เลยที่นี่ไป เรากลับไปอยู่บ้านกัน กลับบ้านเราเถอะนะ
จ้า
ถึงจะลำบากแต่มันคือบ้านเราไป
จ้า
กลับบ้านเถอะ
กลับบ้านกันต่อหยุดเดี๋ยวนี้นะ
จอมพามัสวยาถูกดอกแก้วมาขวางเอาไว้
ใครวะ ตาขวางออกมาเลย ทำอย่างนี้ไม่ถูก อีผู้หญิงหน้าด้าน มึงรู้ตัวไหม มึง กำลังแย่งผัวกู
มัสยาไม่ใช่เมียน้อย แต่คนที่เป็นเมียน้อย มันคือมึง สังวรตัวไปเลย
คุณสิงชัย
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันรักอยู่กับมัสยา ฉันไม่เคยรักเธอเลย
ไม่
และเธอจำไว้ด้วยว่า บทสัญญาของพระองค์ท่านสามข้อ ถ้าข้า เดือเร่งเต็มกำลังเมื่อคาใด ให้ส่งเธอได้เมื่อนั้นถ้าเธอไม่พอใจแล้วก็ ฉันจะส่งเธอ กลับไปอยู่กับพระเจ้าอาเธอ
คุณสิงชัย ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าเธอมีเมียอยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าฉัน ฉันเป็นถึงพระหลานหลวงของพระเจ้าอามังสุมา ถ้าหากว่า ประชาราษฎรเขารู้ ว่าว่าผัวของฉันมีเมียถึงสองคนแบบนี้ฉันอายอ่ะฉันฉันทำแบบนั้นไม่ได้เข้าใจบ้างไหมสิงชัย
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง เธอรู้ตัวหรือเปล่า คนที่มาทีหลังมันคือเธอ ผู้หญิงที่ฉันรักยืนอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่เธอ
ก็ได้ เธอไม่ต้องรักฉันก็ได้แต่ว่า ฉันขออยู่ด้วยได้ไหม จะให้ฉันทำยังไงฉันก็ยอมทุกอย่าง แต่ว่าฉันขออยู่ด้วย นะ ฉันขอโทษ
เธออยู่ได้เหรอ
ฉันอยู่ได้ สุริยา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ ฉันขอโทษนะ หญิงไม่รู้จริงๆ ว่าว่ามังสิงชัยเขามีเธออยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ หญิงกลับไม่ได้ เธอเข้าใจหญิงใช่ไหม ไม่เป็นไร ต่อให้มังสิงชัยจะไม่รักฉัน แต่ว่า ลูกผู้หญิงด้วยกัน ฉันขออยู่ด้วยคนนะฝ่ายหญิงเพคะ หม่อมฉันเข้าใจหัวอกฝ่ายหญิงเช่นกัน หม่อมฉันมัสยาเป็นสาวบ้านนอก ยินดีที่จะอยู่ร่วมเคียงกันกับฝ่ายหญิงเพคะ ขอบใจนะ มีลูกของเธอ ใช่กับ กับมังสิงชัยใช่หรือเปล่าใช่เพคะฝ่ายหญิง หญิงขออุ้มหน่อยได้ไหม เออ ได้สิเพคะ ลูกของหม่อมฉันมัสยา ก็เปรียบเสมือนลูกของฝ่ายหญิง อุ้มได้เพคะ ไม่เป็นไรหรอกนะพี่สาว ก็คงเป็นโซ่ทองคล้องใจ ของเธอ และก็มังสิงชัยใช่ไหม มัสยา รู้ไหม ว่าคนอย่างกูดอกแก้ว ไม่เคยแพ้ใคร มึงอย่าเข้ามานะ
อย่าทำแบบนี้นะ
อีบังสินชัย คนอย่างกูดอกแก้วเกิดมา กูอยากได้สิ่งไหนกูก็ต้องได้ ไม่เคยมีไอ้อีหน้าไหนทั้งนั้น ที่จะกล้าขัดคนอย่างกู นี่คงเป็นโซ่ทองคล้องใจของมึงสองคน มึงจำไว้นะอีมาสุยา อะไรที่มันต้องเป็นของกู มันต้องเป็นของกูคนเดียว สัญญาสามข้อต่อจากนี้ถ้าพวกมึงให้กูได้ ลูกมึงรอด ง่ายๆ ข้อที่หนึ่ง มึง อีมัสวยา และก็มึง ไอ้มังสินชัย มึงต้องเลิกกัน ข้อที่สอง ลูกของมึง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ต้องเป็นลูกของกูดอกแก้ว เท่านั้น และข้อที่สาม มึง กูจะให้มึงไปอยู่ ที่คุกมืด ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่ต้องเจอมังสินชัย ไม่ต้องเจอลูกมึง อย่าโผล่หน้ามาให้กูได้เห็น สัญญาเพียงแค่สามข้อนี้ มึงทำให้กูได้ไหม กูถาม ว่าพวกมึง ทำให้กูได้ไหม
กูทำไมไม่ได้
ทำไม่ได้ ลูกมึงตาย ยอมแล้วฉันยอมแล้วจ้า
สุดท้ายมัสยาเป็นผู้ยอมรับ ว่าเสีย สิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
มาสุริยา
สุริยา
มันเหมือนกับหายใจ จะขาด สุดจะอนาถใจ เหมือนฟ้าตัดสินให้สิ้นศักดิ์ศรี มันถูกขยี้ ยับย่อยประสาททุกเส้นแทบแตกเป็นเสียงร้องวี สุดเสียง ตัว สั่น
อย่าเป็นอย่างนี้
สติของมัสยากำลังจะขาดท่านผู้ชมครับ
ตั้งสติก่อนสิมัสยา
เมื่อเสียทั้งลูกและผัว
เหมือนหายหันมามองเมียนั้น สักหน่อย สติที่คุม มันคุ้มคลั่งเหมือนคน กำลัง ล้มลงเสียง โลกเจ้าโลกเจ้า
สุดท้ายแล้ว มัสยาจึงสิ้นสติลงไป จะเกิดสิ่งใดขึ้นนั้นโปรดติดตามชมต่อไปครับท่านผู้ชมครับจากวันนี้ผ่านไป ยี่สิบ ปีท่านผู้ชมครับ